ตอนนี้เราก็ผ่านพระนครคีรีนะคะเป็นทาง
มีน่าเราเจอ
มีคนตื่นเต้นได้เห็นเขาวัง
มันมีน่ามาเห็นลิง
วันหลังมาขึ้นสิ
มาตลาดค่ะตามคำสั่งของคุณตาแหวงนะคะ
เอาเนื้อสัน สัก2 โลไหม
ไงนะพ่อแจ่วขมจับบอ
แซ่บครับ
แซ่บครับมาที่นี่แซ่บครับ
คือฝนมีดจะเศร้าแท้
มีไปถาลับง่วงวะ คนมีไปถาลับง่วง
แล้วมีลาบง่วงหรอมีง่วงหรอปะ
บ่ท่านมีแล้วก็ยังค่อยถาลุกขึ้นมาปานใดที่ลุกสนิทเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ว่าจะปลูกอยู่แล้วบ่กล้าปลูก
นอนดึก ซื้อยังแน่ล่ะพ่อใหญ่
เอาเนื้องัวเอาแต่เนื้อสิฮะ เนื้องัวเนื้อหมู
เลือดเอาไหมเลือดเอาไหม
เลือดก็เอามาจากน้อย กับบี
เดี๋ยววันนี้ไปซื้อเนื้อวัวนะคะมาให้หนุ่มๆร้อยเอ็ดเขาลาบให้กินนะคะให้ข่าวว่าฝีมือฉกาจนะแม่ทิพย์ ใครทำอร่อยสุดคะแม่ทิพย์
อร่อยท่านละเผ็ดลาบ
เอาแม่ปิ๊กไปน้ำแหน่
<laughs> แม่ปิ๊กมาไปเที่ยวตลาดกัน นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะที่สองสาวณร้อยเอ็ดนะอุ้ยใส่เสื้อทีมเลยค่ะ
มาเป็น
แม่ทิพย์แม่ปิ๊กมาเป็นทีมจะพาไปเที่ยวตลาดเพชรบุรีนะคะพี่โชเฟอร์ มาแล้วค่ะถึงแล้วนี่คือเพชรบุรีนะคะ ตลาดเทศบาล เอามาทักพี่ไอ้ เอาเหรอไม่ใช่เซ็นทรัลล็อกเหรอ เป็นไง มาตลาดค่ะตามคำสั่งของคุณตาแหวงนะคะคุณตาแหวงอยากได้เนื้อวัวมาซ่าน
เสือร้องไห้
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนื้อมาเลือกเองเลยถ้าเป็นเนื้อลาบเอาเนื้ออะไรคะแม่ทิพย์
เอาเนื้อสัน
เนื้อสัน เราจะย่างด้วยไหมหรือว่า ลาบเฉย
ๆลาบ
ก็ไปเผื่อได้หมดเลยครับ
เอาไปให้พวกอาจารย์นักดนตรี
ย่างเนาะ งั้นเอาเป็น
ไปย่างด้วย
เอาเป็นเนื้อย่างกับเนื้อลาบเนาะ
เอาเนื้อสัน สัก2 โลไหม
แล้วก็เนื้อลาบเนื้อย่าง
เนื้อย่าง2 โล โอ้สวยเอามาเลย2 โลนะจ๊ะ
มันต้องเนื้อล้วนๆไม่ใช่เหรอ มันติดมัน
อันนี้บดไหมอันนี้ก็คือ800
เอออย่าง
บาทเอ้600 บาท
600 บาทเอามาเลย
เอาหมดเลยจ้ะ
แล้วก็เสือร้องไห้จะเอาไปเสือร้องไห้หรือว่า
เอาเสือหรือเอานี้ อันนี้มันคล้ายๆกันไหม
เอาเนื้อเสือดีกว่า เพราะว่าอาจารย์พวกอาจารย์เขาทำเนื้อเสือ
อ๋องั้นเอาเสือร้องไห้
อ๋อ
เสือร้องไห้เอาเท่าไหร่อะ
เอาโลหนึ่ง
โล
เอาแล่ไปเลยหรือว่าไปแล่เอง
เอาไงอ่ะ
ไปแล่เองเลย ไปแล่เองกันนะ
คุณแม่
ไปแล่เอง
ไปแล่เอง
เสือร้องไห้โลเดียวนะ
นะ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้เนื้อชายโครง
เนื้อชายโครงน่ากินเนาะ
เนี่ย มันเหนียวไหม
นะ
เนี่ย
จะย่ำได้บ่
เหนียวป่ะ
ได้
มันเหนียวเดี๋ยวอ๋อ
ไม่เหนียวจ้ะอันเนี้ยถ้าช่วงเนี้ยจะไม่เหนียวที่เหนียวมันคือตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยที่จะเหนียวแต่ตรงเนี้ยมันจะไม่เหนียวนุ่ม
อ๋อเห็นไหม เนื้อชายโครง
นี่เข้าไปย่างได้มันจะแทรกมัน
เอาไปย่างตอนเย็น
แต่อย่างนี้น่าจะย่างดีกว่านะ
อันนี้มันจะเป็นเนื้อล้วน
อ๋อเนื้อล้วน
นี่เป็นเนื้อล้วนเนี่ยอันนี้มันเรียกสันคอมันจะเป็นเนื้อล้วน
อ๋อ สันคอ
อันนี้โลนึง
เอาละ เออเอาละ มีดีขมๆไหมล่ะ
ดีมีเป็นเอาเป็นขวดหรือเป็นพก
เป็นดี
ดีสดมีไหม
ดีสดมีปะ
ดีสดมีไหมจ๊ะ
ดีสดมี
ขอดีสดหน่อยแล้วเลือดด้วย
เอาขวดไปให้แกด้วยเผื่อไม่พอ
หอมเคยอยู่จ้ะ มีเยอะแล้ว
มี
มีเพียบเลยวันนั้นซื้อมาครึ่งโหล
ดี
จ้ะ
สดนะไอ้ดีสดเนี่ยมันเป็นพกนะ
ดีสด ใช่ใช่เป็นกระเป๋อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นั่นแหละ เอาหรือสองเอาสองอัน
ถุงเดียวจ้ะ
เอาถุงเดียว
อันนี้ก็120
โอ้ มีราคานะดีนะ
จ้ะ
<laughs> แล้วคนเพชรบุรีกินไหมคะ
ก็กินค่ะกิน
ดีกินใช่ไหมอ๋อ
แต่โดยมากเดี๋ยวนี้เขาจะชอบอย่างนี้
อ๋อ
อ่า มันง่ายสะดวกกันนะ
แต่อันเนี้ยมันของแท้
มันจะเสีย เร็วไงใช่ไหม
อัน นี้ของแท้ถ้าใส่น้ำใส่พริก
ปลาแล้วใส่ในตู้เย็นไว้
ต้มใส่น้ำปลาแล้วใส่ตู้เย็นคิดตังเลยจ้ะ
เลือดได้ละ
เลือดเลือดเลือด
เออเลือดด้วยเลือดด้วย
นี่ของนี้ลืมไม่ได้เลยนะคะของพ่อใหญ่แหวง
เดียวกันคนละเดียวกันเดียวกัน
ไม่ได้ไปนี่มีเรื่องแน่นอนนะคะเลือดเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายจิปาถะนะคะ
เดี๋ยวนี้สามถุง สามถุงก็ไป
เป็นร้านประจำ
โอ้ยไหลสดด้วยเหรอ นี่ผมจะดังแล้วพี่
<laughs> โอ้ดังดังมาลำบากเลยนะ แล้วดูน้ำกะทิเขาค่ะ อันนี้เป็นกะทิสดนะคะ วันนี้เราจะมีขนมหวานเป็นลอดช่องนะคะ ลอดช่องน้ำกะทิ
น้ำตาลมีอย่างพี่
มีแล้วจ้ะ
น้ำตาลมีแล้วเป็นน้ำตาลตะโนด
แท้ด้วย
ตะโนดแท้
น้องเขาถามว่าทำกองถ่ายที่บ้านหรือยังไงคะ
เมืองเพชรบุรี ใช่ครับ
ทำไมซื้อของเยอะจัง
มีคอนเสิร์ตด้วยครับ
<laughs>
มีคอนเสิร์ตด้วยโหพี่
มีคอนเสิร์ตด้วยครับ
อ๋อ เดี๋ยวชวนพ่อค้าไปออกร้านนะ
เออ
แต่ว่าขาว่างต้องไปดิ้นหน่อยนะ
<laughs>
<laughs> อะไร
อ่ะ ไม่เอาปลาเอาอะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเท่านี้ก่อน
ปลาไปเอาที่บ้านเรา
เออใช่ใช่
ถ้าไปกินแล้วก็ทำไปกินแล้ว
ปลาเต็มสระเลย
โอ้โห
ซื้อปลาอีกสิหลายบาทเจ๊เอา
โอ้โห ช็อปสนุก
ครบหรือยังกลับ
ย่างเหลือหมูกับไก่
ฮะไก่เอาด้วยเหรอ
ไก่เอาจักน้อยเอา
หมู
ไปให้หลาน
ไปทอดให้ร้าน งวดถือกูได้งวด
ตอนนี้กำลังคุยกันนะคะว่าราคาสินค้าที่ร้อยเอ็ดกับเพชรบุรีก็ไม่เหมือนกันสินค้าเกษตรแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ มันต่าง
สมัยอยุธยา
ระหว่างทางเราก็ผ่านวัดสมัยโบราณนะคะ
ชื่อวัดสาบัวฮะ
ดูโบสถ์สมัยอยุธยาอู้มหาอุดเขาเรียกอะไรนะใช่ไหม
เหมือน
ใช่
โบสถ์มหาอุด
มันเห็นจากเมือง
มีทางเข้าทางเดียว เส้นนี้ก็จะมีวัดเยอะนะคะเพชรบุรีวัดเยอะมาก
ฝั่งนี้
ติดติดกันเลยอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงี้ยเนี่ยก็วัดนี่ก็วัดนะคะ
เป็นวัดเก่า
จริงๆจังหวัด
อันนี้ก็คนละวัดไปอย่างงู้น
จริงๆจังหวัดเพชรบุรีเรานึกว่าวัดเยอะนะ เพราะว่าจริงๆมันมารวมๆกันอยู่ในเมืองเล็กๆมันก็เลยเหมือนวัดเยอะวัดติดกันติดกัน แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ประเทศไทยนะ จังหวัดที่วัดเยอะที่สุดก็คือจังหวัดนครราชสีมา นับทั้งจังหวัดเลยนะอันดับหนึ่งเลยนะ มี 2,000 กว่าวัดอ่ะ เออ อันดับหนึ่ง
แต่มัน
อันดับสองเป็นจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ไกล คนละ
1,900 กว่าวัด
วัดอันนี้ก็วัด
เอออันดับสามอุดรครับ
อันนี้ก็วัด
เอออันดับสี่ขอนแก่นครับอันดับห้าเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ก็เมืองใหญ่ไง
เอ้า
วัดเยอะใช่ไหม
รู้ว่าติด
วัดเยอะที่สุดอันห้าอันดับ
แต่พูดถึงความหนาแน่นในพื้นที่แคบๆก็น่าจะเพชรบุรีนะ <laughs> เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ อยุธยา อยุธยาเพชรบุรีวัดจะอยู่ในเมืองจะเป็นส่วนใหญ่ และจังหวัดเขาไม่ได้ใหญ่มากไงมันก็เลย
และตอนนี้เราก็ผ่านพระนครคีรีนะคะเป็นทาง
อันนี้เขาวัง
ขึ้นเขาวังใช่ค่ะ
เออนี่ที่เขาวัง
อุ้ย
นี่น่าเราเจอลิงเมื่อกี้
มีคนตื่นเต้นได้เห็นเขาวัง
เอาเหรอ
มันไม่น่ามาเห็นลิงเมื่อกี้เนี่ย
เออ วันหลังมาขึ้นสิ
ขึ้นไหม อยากขึ้นไหม
เอาไว้ก่อน
เขามีไอ้นี่เขามีชิง กระเช้า
ไม่ต้อง
กระเช้า
กระเช้าฝั่งเข้าทางไหนทางนี้
อ๋อ
เออ
นี่เมื่อกี้เราผ่านไปตรงนี้ใช่ไหมคะที่เราเห็นลิงอยู่เนี้ย
แต่ถ้าอยากเดินก็เดินได้ก็มีคนเดิน
ใช่ใช่
อ๋อเดินไม่ไหวหรอก
เอาลิงไปไหนหมดแล้วอะ
ลิงไปไหนหมดแล้ว อันนี้เป็นตลาดเก่านะคะแม่ทิพย์สมัยก่อนนี่รถทัวร์ต้องมาจอดตรงนี้
นี่ขนมหม้อแกง
แล้วก็ซื้อขนมหม้อแกงหอนาฬิตรงนี้หอนาฬิกา
สมัยที่เขายังไม่ได้ตัดถนนบายพาสตรงโน้นเนาะมันต้องผ่าน
มันต้องผ่านตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ก่อน
ท่านประธาน มาละเด้อ โอ้ไม่ปิกหนัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
อึ๊บ
ว่าโตกันเดี๋ยวขัดแย้งลงไหนเหตุก่อนถ้ากันเลยที่แบบ
เบิดไปนี่
ลงตู้แช่บอ
เหลืออยู่ตรงตีนแม่ทิพย์อะ น้อยหนึ่ง พี่สำเร็จ ไปทำอะไรกับหัวเนี่ย ไหนดูนี่ โอ้เสริมหล่อเหรอโอ้โหนี่พร้อมมากเลยนะเนี่ย
พี่นี่ต้องให้พร้อม
EP นี้ต้องหล่อนะ โอ้โห ย้อมผมจ้า วันนี้เราจะทำเมนูอะไรก่อนดีคะแม่ปิ๊ก
วันนี้เช้านี้เราจะทำลาบค่ะ
ทำลาบเนื้อนะคะ
ลาบเนื้อ ต้มยำค่ะ
ต้มยำขาหมูสำหรับคนไม่กินเนื้อ
แล้วก็ทำน้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีนฟอรัชนีค่ะ เมื่อเรามีน้ำยาขนมจีนเราก็จะต้องไปหาผักใบแมงลักมากินกับน้ำยาขนมจีนนะคะ เดินไปท้ายสวนกันสักแป๊บหนึ่งไม่รู้จะมีอะไรบ้าง เอาพ่อ ไปไหนมา
โอ้ยเพราะว่ามีปลาขึ้นมา ก็เลยแบกแหไปดูไม่มีปลาสักตัว
ไปดูหมายความว่ายังไม่ได้หวานใช่ไหม
ไม่ได้หวาน
โอ้แบกแหไปข้างหลังบ้าน โอ้ยมาได้หวานซ้ำ ได้ใบแมงลักด้วยนะคะ
งามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดี ถึงตัวดำปีแต่ก็ยังมีที่ขาว อย่าเพิ่งมองข้ามว่าสาวดำเป็นลาว ดีกว่าคนขาวที่มีใจสีดำ งามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดี
มะเขือเทศอ่อนๆเล็กๆเรา แต่ว่าอันนั้นเราใส่ต้มยำที่ซื้อมา มะเขือเทศหน่อยตำบักหุ่งมันจะเสีย พ่อ มีดสับลาบพร้อมหรือยัง คมหรือยังเอามาให้แน่
โอ้ยรอพนักงานสอบเด้อ
หามีดสับก่อน
โอ้ยถามมีดพญาแหวงสิได้ ฝนตั้งแต่ตี 5ฝนทาเนื้อ
เนื้อมาแล้วมีดท่านเดียวอยู่
แต่ว่ามันก็คนละสไตล์
โอ้ทำทีเดียว2เขียง3เขียงเลยบ้านนี้ปานมีงานบวชด้วยบ้านนี้ โอ้ ไม่ยังเนาะ เวลาสับนึกถึงใครนะ
บักล้าน
เวลาสับนึกถึงหน้าพี่สำราญ
บักล้าน
เดี๋ยววันนี้จะได้กินฝีมือลาบร้อยเอ็ดนะจ๊ะ
ไม่ใช่ละ
โอ้ทำไมอายุยืนจังพูดถึงก็มาเลย ฮะ
ไปเก็บใบมะกรูดนะครับ
ช่างสำราญ
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
โอ้โหนั่งกินกาแฟรอแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรือไฟด้วย
เดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีน ต้มใส่ปลาทูก็ได้
ปลาสลิดได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะวันแหให้
เออขอบคุณค่ะ
โอ้
ทำช้า
เสร็จจากภาระขนมีดก็จะหว่านแหหาปลาทำน้ำยาขนมจีน
บีนี่
ไป
นั่นละก็มาโจ้ซื้อมาให้บีพ่วง ดีแท้
โอ้บ ใส่ต้มเอา
ต้มใส่น้ำปลาไว้ใส่ขวดไว้บ่
ครับเนี่ยเอา
เฮ็ดคือกันบ่
พ่อ
แค่นี้ก็ได้เนี่ยใช่
พ่อใหญ่แหวง
แม่เป็นผู้เฮ็ดลาบขายเนาะเอา
ไปดีสด
เอาดิ
พ่อใหญ่แหวงพ่อใหญ่แหวงหูบาวาบีทีเนี่ยเขาขายด้วยตา
อันนี้เขาขายบ่เนี่ย
ขาย
120
ขายเท่าไหร่ล่ะ
120จ้ะ
วันนั้นที่
120 บาท
120 บาทเดี๋ยวพอเงินขึ้นให้
เฮ้ยเดี๋ยวพอกันขึ้นให้
วันนั้นขวดเท่าใดนะที่เขาไปร้อยเอ็ดอ่ะที่ขวดผ้าเจ้าไปกินเจ้าอยากซื้อ
ถ้าเป็นดีธรรมดาขวดแล้วไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ดีขวดอ่ะ
ดีแท้เขาร้านไหนเนี่ยหาหัวเลย
120แพงบีแพงแพงไม่แพงหรอกขนาดเนี้ย
เหรอ ตีบ่แพง
ก็อยากซื้อถึง200เลย
อ๋อ
บีหนึ่งนะ
ขมๆเนี่ยนะพ่อ
เป็นวัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยไม่ใช่วัวเล็กนะ
พ่อซื้อไอ้นั่นฉีดมดมาเลยนะไปชักปู
ตีนไก่นะคะทำน้ำยา
เราก็ต้องลอกน้ำ
อะไร ไอ้เรื่องเก็บผักเป็นของเรื่องของผู้หญิงเจ้าจะมาหาเก็บผักยืนรอนี่โอ้ย
เอาแล้วผู้ชายไปทำอะไรอะพ่อ
ผู้ชายก็เดินสายไฟบางเวียงแหโน่นมันถึงถูก เก็บผักเป็นเรื่องของผู้ชายได้ยังไงอ่ะ
พ่อจะไปเวียงอะไร
ก็เวียงแหปลามาทำน้ำยาขนมนี่ไง
มีหมดแล้ว
โอ้ยปลาสองตัวมันไม่
ก็มีจ้า
ฮะ
ปูก็มี
ต้องไปเฮ็ด
เอาไว้เหวี่ยงตอนบ่ายให้นักอาจารย์นักดนตรี
เออเนี่ยไงงานผู้ชายเห็นไหมเนี่ยงานผู้ชายน่ะเห็นไหม
เพราะดนตรีเวียงแหก็ไม่ออก
มีแฟนคลับ
โอ้ยข้าวเหนียวละเอ็ดบ่ โอ้ยข้าวเหนียวห่อนๆจำกับลาบเนาะแม่ปิ๊กเนาะโอ้ยตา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 ย
กินลาบดิบว่าจ้ะ
ฟินฟินฟินคั่วให้แน่จ้า คั่วให้สักถ้วยแน่
ไม่ต้องจำเด้อคุยเอา
คุยเอานะคำว่าคุยคือ กวาดเลยค่ะตั้งแต่ขอบปากถ้วยนู้นมาถึงปากถ้วยเรานะคะ พี่สำลินรายงานมาว่าปลาไปอยู่ข้างหลังหมดแล้ว เพราะว่าเขาสูบน้ำใหม่เข้ามันไปหาน้ำใหม่
มันไปอยู่ไม่ได้หรอกมันร้อน
ตรงป่าอ้อยมันมีที่อุบนะพ่อ โอ้ยวงสวยคือเก่านะ
ไม่มีอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยได้
โอ้โหโหโห
อะไรอ่ะ
โตบักใหญ่ปลานินปลานิน โอ้โหทำขนมจีนได้สบายเลยน้ำยา โอ้แต่ตัวใหญ่เหมือนกันนะพ่อก็ดีอ่ะ
ที่บ้าน
โอ้โหเต็มหม้อนั่นคืออะไรอะคะ
ต้มขาหมูจ้ะ
โอ้โหต้มขาหมูต้องใส่พริกเผา
จ้ะ
แม่ปิ๊กเห็นพริกเผาเราหรือยัง
ยังค่ะ
โอเคเดี๋ยวหาให้ค่ะ
วันเสาร์มาเบิร์คอนเสิร์ตครับ
เตรียมของไม่ต้องห่วง
ต้มยำขาหมู
ใส่พริกเผาแม่ทองนาค
สู้ครับ
อร่อยค่ะ
ไม่อีกบ่
ใส่ไปเลยยังไม่ต้องไปปรุงอะไรนะ เพราะความอร่อยในพริกเผาเรามีอยู่แล้ว
แล้วในหม้อนี้ใส่อะไรบ้างคะ
ยังค่ะ ใส่มะขามเปียกกับพริกเผา
เกลือก็ยังไม่ใส่
ยัง
เป็นแซ่บจังหวะนี้แม่หอมห่วยๆว่า
เคี่ยวไปก่อน
ผู้ใดอ้อมหยังคือแซ่บเป็นแซ่บแท้
โอ้คนต้มมัน
ต้มขาหมู
เดี๋ยวสีอ้อมเนื้อ
ถ้าจะกินออมตี
ปีข้างไป
เอาได้ยินว่าเจ๊ไส้ว่าสิอ้อมมาทำหอมห่วยๆว่าเจ๊ไส้เฮ็ดแล้วแล้ว
เฮ็ดพ่อนางถ่ายกินเลยนี่ตาใส่เลือดอยู่แมันบ่จ้ะ
อันนี้คือ ลาบหรือก้อย
ก้อยจ้ะ
ก้อย
อ๋อเดือดใส่อีก
อันนี้เอาตักให้ออกให้จันนาโจ
ใส่เลือดนะคะ
ฮะ
ตาโจบะใส่เลือดจ้า ลูกชายกินไม่ใส่เลือดแต่พ่อกินใส่เลือด
ตามใจเลยยังไงก็ได้
แต่ที่เหมือนกันคือชอบขมเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยมันบ่ขม
นั่น
เอาบีแท้บ่พอ
เออมีแค่น่ะ
นี้ดีอย่างเดียวนะ120 บาท ดีสดนะคะ
เดี๋ยวซิม
จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าอย่างเงี้ย
ใส่ของเน่าจักเปียงหนึ่ง
อ๋อสูตรพ่อเขาใส่ทั้งดีทั้งมะนาวอันนี้เมนูอะไรคะแม่ติ๊ก
เมนูอ่อมเนื้อจ้ะ
ใส่ผักสมปิเลยนะคะ
ใส่ผักแซ่บๆอ่อมผัก
แก้มออก
มันจะมีความเข้มข้นเนาะ
จ้ะ
ใส่กับหัวป่ะจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้กับข้าวของเราก็อลังการงานสร้างอยู่นะคะ
ตอนนี้10 โมงแล้วนะคุณรัชนี
10 โมงเช้า
10 โมงเช้าแล้วไอ้เราก็นึกว่ายังเช้าอยู่เนาะ ที่ไหนได้
ข้าวนะคะวันนี้ประกอบไปด้วยลาบ
อันนี้ลาบเหนียว
แล้วก็
อันนี้ลาบบ่เหนียวเท่าไหร่เหนียวปานกลาง แล้วก็แกงอ่อมเนี้ยโอ้แกงอ่อมนี่หอมไป3 บ้าน 7 บ้านมาคุณรัชนีพักพี่พยายแหวน กินกับลาบเอา โอ้ยแม่ใหญ่ทองนาคยังมาไม่ถึงเพราะว่าแม่ใหญ่ทองนาคมีนัดหาหมอ
อาหารจะดีแค่ไหนมีเนื้อมีหมูยังไงก็ เจ้าบองกะโอ้ยเอา
แก้วบองขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้บานนี้เอา
ขาดบ่ได้เนาะพ่อใหญ่แหวง นี่พ่อใหญ่แหวง จำแจ่วบองน้ำจังสีแซ่บ เอา
หอมค่ะตะไคร้ใบมะกรูดอะเนาะ
หอมครับนี่พูดนะ
จำปั๊บเลยบาง นะจำแจ่วบองแล้วก็เอาข้าวเหนียวไปคุยลาบ
วันนี้ลาบอาจจะจืดนิดนึงไงพ่อแหวงเขาก็เลย
เพราะเขากินรสเข้มข้นเนาะ
ไม่หรอกมันอาจจะรสจืดไปนิดนึง
มันพอก็กินธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่ว่า
จืดอยู่
ถ้ามันจืดหลาย
รอแจ่วขมพอนิดนึง
ใส่สบู่ก็ได้มันหอม
แจ่วขมจ้ะ
ทางนี้แม่ทิพย์ทำแจ่วขมให้แล้วตารอสักครู่นี่แจ่วขม ใส่ข้าวคั่วพริกป่นใส่ดีแล้วก็ใส่น้ำปลามะนาว แล้วก็ต้นหอม
อุ้ย ไม่ใช่แหวง
เล่ามาขมขมเข้มเข้มเพื่อไงแหวง
มาเค็ม
บ่เค็มมักแซ่บ
มักแซ่บ
เว้ยก็หาว่าบาปเลยเนาะ
เค็มไปกินได้ก็ได้เนาะ
มักแซ่บบ่แม่นคนมักเค็มห่วย เนาะแม่นบ่ จังซั่นนี่แม่เว้ย เว้าหยังก็ได้เนาะ
บอกยังกับว่าใส่ลายไปสีพอใจแหวงมาตีว่าแล้วกิน
คนมักกินแซ่บบ่แม่นมักกินของเค็ม
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้านยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานอยากอีออหอมกอดออดอ้อนก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้านแต่อ้ายบ่เคยหัวซาย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมื่อคืนเมื่อวัน